อย่างแรกเลยคือตอนนี้ประสบปัญหาของชาว Among Us ก็คือ เราไม่สามารถเข้าเกมได้จะหยุดค้างที่หน้าจอหน้านี้เลยค่ะ ไม่สามารถทำอะไรได้เลย กดแบบ เล่นเกมไม่ได้อะเกมมันค้างที่หน้านี้เลยทุกคน เพราะฉะนั้นก็เลย วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีแก้นะคะ แก้บั๊กที่มันเล่นไม่ได้นะคะ เราได้ทำการมา search หาข้อมูลในพันทิปนะคะ ทุกคนจะมีวิธีแก้อยู่เนาะ เราจะมีวิธีแก้ตามนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะไปกดที่อ่า ที่ปุ่มคีย์บอร์ดนะคะ Windows R ค่ะ เมื่อเรากด Windows R ขึ้นมานะคะ มันจะเห็นเป็นอย่างนี้นะทุกคน จากนั้นนะคะให้เราทำการนะคะก๊อปตัวนี้นะคะ ก๊อปลิงก์ตรงนี้นะคะ Ctrl C เนาะ เดี๋ยวพี่จะแปะ โค้ดแปะลิงก์อันนี้นะ ไว้ใต้คลิปให้นะคะทุกคน เมื่อก๊อปมาแล้วนะคะ เราก็มาแปะไว้ตรงที่นี่ตรงนี้เลยนะคะ เมื่อเราก๊อปลิงก์มาแปะไว้ที่ Windows R แล้วนะคะ ก็กดตกลงไปเลยค่ะ เมื่อเรากดตกลงมาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะโผล่มาที่หน้าต่างตรงนี้นะคะ ให้กดมาตรงที่ Player อันนี้นะ ตัวที่สามนะ Player อะไรวะ เออ นั่นแหละ กดเข้าไปเถอะ <laughs> เมื่อเราดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วนะคะ มันจะมีหน้าต่างอย่างนี้ออกมานะคะ ให้เรากดไปตรงที่แผ่นจดบันทึกนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษบางคนเนาะจะเป็นคำว่า notepad นะคะ กดตกลงไปเลยค่ะ มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะคะทุกคน เมื่อเด้งหน้านี้ขึ้นมานะคะ ปกติแล้วนะ แป๊บนึงนะ เมื่อกี้นะคะที่เด้งขึ้นมานะคะ ปกติแล้วมันจะเป็นอันนี้นะทุกคน มันจะเป็นอันนี้ขึ้นมานะคะ ทุกคน มันจะเห็นเป็นแบบว่าเลขศูนย์ไม่มีชื่อ เนี่ยค่ะ ไม่มีชื่อ เป็นเลขศูนย์อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เราต้อง เราต้องทำการเปลี่ยนนะคะ ทุกคน จากโค้ดเมื่อกี้นะคะ เราจะมีวิธีเปลี่ยนนะคะ ซึ่งพี่จะขีดเอาไว้แล้วนะ ขีดให้ทุกคนดูได้ง่ายขึ้นนะคะ ว่าจะต้องเปลี่ยนจุดไหนบ้างนะคะ ตรงแรกนะคะ เราจะเปลี่ยนคือเปลี่ยนชื่อ ต่อมานะคะ เป็น มันจะเป็นอักษรแบบต่อเนื่องกันเลยเนาะ หนึ่งจุด ปกติแล้วมันจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะ ทุกคนต้องเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ข้างบนนะจะเป็นตามนี้นะคะ อักษรตามนี้เลยค่ะ อักษรตามนี้มีสองจุดเนาะ แล้วก็ สี่สิบสาม แต่ก่อนมันจะเป็นเลขศูนย์นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็น สี่สิบสาม นะคะ แล้วก็เขียนจุด เลขตัวเลข ตัวเลขตามเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวเก่ามันจะเป็นเลขศูนย์เนาะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดศูนย์จุดห้าจุดสอง ค่ะ แล้วก็เขียนอักษรเหมือนเดิมเลยค่ะ เอ้ย ศูนย์จุดหนึ่ง จุดจุดนะคะ ย้ำนะคะ อักษรแล้วก็คำว่าจุดอะไรเนี่ย ตัวจุดอะให้เป๊ะนะ ศูนย์จุดหนึ่ง จุดจุดวันจุดเดือนจุดปีนะคะ อ่า แล้วก็ เออจุดปีเกิดนะ <laughs> แล้วก็จุดสาม ทับหกทับสองศูนย์สองหนึ่งนะคะ แล้วก็จุดศูนย์ค่ะ ทุกคนต้องไปเปลี่ยนตามนี้นะคะ เมื่อเราทำการอ่าพิมพ์ตามที่พี่บอกเสร็จนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วเราก็กด Ctrl S นะคะ แล้วก็ออกไปเลยค่ะ ออกไปเปิดเข้าเกมได้เป็นปกติเลยค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน เจ้ก็เล่นได้ปกตินะ ตามนี้เลยค่ะทุกคน ก็สามารถเข้ามาเล่นได้ปกตินะคะ เนี่ยเล่นได้ปกติเลยค่ะ เข้ามา enjoy กันได้นะจ๊ะ
ดูคลิปจบแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจบินด้วยนะคะ